สวัสดีครับผม มาพ้อกับทิดจักรมักซิดอีกคือเก่าเลยครับผม <laughs> มื้อนี้สิพากินบักเม้าช็อตครับ บักเม้าช็อตนี่ โอ้ย ปุ่มใหญ่ๆ พุ่น คักขนาดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ บรรยากาศแดด แดด แดดแฮงคักมื้อนี้ สวนข้างหลังสวนบักถั่วครับ <laughs> เอา นี่เบิ่งนี่ น้ำจิ้มนี่ โอ้ย คนนี่เบิ่งนี่ โคเล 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 เบิ่งนี่ พุ่นน่ะ เอ้ย กินกับปลาหวาน เนี่ย พุ่นน่ะ เนื้อหยาดๆ ดูนะ นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ ตาสาง ตาส่วง โอ้ แจ้งจังปางเลยตาเว้ย <laughs> แซ่บขนาด มา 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 พี่น้องมา บักเม้า มะเม้านะ <laughs> มะเม้า ภาษากลางเอิ้นอิหยังล่ะ มะเม้าวะ <laughs> มะเม้านะ เอาเลย บักเม้าช็อตครับ บักเม้าช็อต <laughs> แซ่บขนาด รสชาติกำลังดี นี่ จิ้มกับแจ่วนำ มีพริกแจ่วนำเลย โอ้ย ลูกน้องเฮายังวะ โอ้ย โอ้ย เอา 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 นี่ครับ ตอนหนึ่ง โอ้ย ดิ้น ดิ้น ดิ้นวะ <laughs> บักเม้าดิ้นวะ อ่ะ ให้มันดูดน้ำก่อน นี่ยังกันหมึกช็อตมาเนี่ย บักเม้าช็อตนั่นวะนี่ พุ่นน่ะ บุ้ย พุ่นน่ะ โคเล โคเล โคเลอีกหน่อยพุ่นน่ะ เออ หยาด หยาด หยาดเนี่ย เบิ่งกันนะ กินมาทีละ เอ้ย อย่าเว้ากัน อย่าเว้ากัน โอ้ กำลังกินอยู่นี่นะ โอ้ย อันตราย อันตราย แซ่บแฮง หมายความว่าวันนี้บ่ ไหนอ่ะ อยู่กลางป่ากลางดงนี่แหละ แซ่บขนาด ปุ่มนี่ ปุ่มนี่ เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่ง อุ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 มา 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 บักเม้าช็อต บักเม้าช็อต แซ่บขนาด กินพริกเกลือนำ บ่ต้องเว้าหลาย หวานจ้อย ปุ่มนี้กัน นี่ หน่วยงามครับ บ่ได้ซิดมานี่ <laughs> ซิดบักเม้า <laughs> โอ้ บักเม้าช็อตก็ซิดได้วะ <laughs> โอ้ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ดีดี นะ ลองกินกันหน่อย บักเมาช็อต หน่วยกำลังงาม มา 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 โอ้ กำลังได้เลย <laughs> กำลังได้ที่เลยนี่ ตาแกงยังปางบอกแล้ว ผู้ใดเมาค้างนี่ เจอบักสองเศร้าเมาค้างนี่ มาพี้ มาทางพี้เด้อ ส่วง ตาแกงยังปางครับ บักเมาช็อต <laughs> ซิด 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 ซิดดิ ลองมันเสียแล้ว ยังกะซิดได้เลย เออ ทิดจักมักซิดมา <laughs> โอ้ย ดอกใดดอกนั่นครับ โอ้ย แน่นอน ความแซ่บบ่ต้องเว้าถึง แซ่บ แซ่บ <laughs> บ่เสียสันเดียวเลย <laughs> โอ้ ฤดูกาลของมัน บักเมา หลายครับ บักเมาช็อต บักเมาช็อต เนี่ย เบิ่ง งามปานใด จุ่ม จวด ดิ้นปัดพาด ดิ้นปัดพาด กินทางหางมัน หวาน แน่นอน โอ้ย ของน้ำท่านมันต้องเว้ย <laughs> ของดี ของดี บักเมาช็อต โอ้ พอครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเข้าห้องน้ำว่าท่าน โอ้ย แซ่บคักแซ่บเนี่ย โอ้ย บักเม้าช็อต บักเม้าช็อต <laughs> พุ้นน่ะ หน่วยงาม เอ้ย พอส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยครับ <laughs> สวัสดีครับผม